สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมพเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็ ออกมาเหมือนพูดให้ข้อมูลนะครับของผู้ป่วย ปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองตีบแล้วกันนะครับ ก็ จะมีคำถามที่เกิดขึ้นบ้างนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็คือ ทำไมบางคนถึงกินยาต้านเกล็ดเลือด1ตัวนะครับ เพื่อป้องกัน หลอดเลือดสมองตีบนะครับ แต่ทำไมเพื่อนเรานะครับ หรือคนรู้จัก ทานยาต้านเกล็ดเลือดตั้ง2ตัวเนี่ยนะครับ เพื่อกันโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ คำถามนี้หมอก็ต้องบอกว่า คำถามเนี่ยผู้ป่วยก็จะถามว่าเอ๊ะตกลงกิน2ตัวหรือกินตัวเดียวแบบไหนดีกว่ากันนะครับกิน2ตัวจะได้กันได้เยอะขึ้นน่าจะดีกว่าไหมนะครับ อันนี้หมอก็ต้องเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับว่า ต้องกลับไปฟังคลิปเก่าๆนิดนึงว่าก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่ายาต้านเกล็ดเลือดนั้นนะคืออะไรนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ก็คือ ยาที่เราพูดถึงใน ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคเส้นเลือดตีบที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบที่สมอง หรือหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือหลอดเลือดปลายเท้าตีบเนี่ย ยาที่ใช้ใน ประจำวันหรือยาที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ย มันก็จะคือยาต้านเกล็ดเลือดนะครับ กลุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่ายาต้านเกล็ดเลือด ยกตัวอย่างชื่อยาอย่างเช่น แอสไพรินนะครับ คาร์ดิปริน หรือว่าโคลพิโดเกรลซึ่งก็จะมีชื่อการค้าเป็นพราวิกอโปเลตหรือพาโทกิกนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่ายาต้านเกล็ดเลือดนะครับ ยากลุ่มที่2ก็คือยา ต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ กลุ่มนี้จะใช้รักษา ลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นแล้วไปอุดตามที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่น ลิ่มเลือดที่เกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะไปอุดที่สมอง ลิ่มเลือดที่เกิดจาก ลิ่มเลือดที่ น่องนะครับ ที่เกิดจากการที่มีลิ่มเลือดอุดตันเส้นเลือดดำนะครับ หรือว่าลิ่มเลือดอุดตันที่ปอด ยารักษาลิ่มเลือดเนี่ยเราจะเรียกว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ยกตัวอย่างยาในกลุ่มนี้ได้แก่นะครับ วาฟาริน หรือว่าพวกกลุ่มที่เรียกว่าโคมาดินนี่เองนะครับ ซึ่งใช้กันแพร่หลายนะครับ หรือกลุ่มที่ใหม่กว่า ยาต้านการแข็งตัวของเลือดกลุ่มใหม่นะครับ ที่ใหม่กว่ากลุ่มวาฟารินเนี่ย อย่างเช่นก็ที่ใช้กันบ่อยๆก็มี4ตัวนะครับ ก็คือ Rivaroxaban หรือชื่อการค้าคือ Xarelto นะครับ Dabigatran หรือชื่อการค้าว่า Pradaxa นะครับ แล้วก็ ชื่อการค้า Eliquis นะครับหรือตัวชื่อตัวยาว่า Apixaban นะครับอันที่4ก็คือ Edoxaban นะครับก็ มีการใช้อยู่สัก4ตัวนะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับวาฟารินแหละครับก็คือยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ใช้รักษาลิ่มเลือดนะครับอันสุดท้ายก็คือกลุ่มยาสลายลิ่มเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือดนะครับพวกนี้มักจะเป็นยาฉีดนะครับอย่างเช่น ผู้ป่วยมีอาการหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันต้องให้ยาสลายลิ่มเลือด ยาละลายลิ่มเลือดนะครับภายในเวลา4ชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีการใช้ยาเป็นลักษณะไม่ค่อยมียากินพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรากินยาก็จะเป็น2กลุ่มแรกมากกว่านะครับ ต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าบางทีผมเองหรือคุณหมอทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจพูดให้มันสลับไขว้เขวกันแต่ว่า บางชื่อมันทำให้ผู้ป่วยเข้าใจง่ายครับเราก็เลยพูดเหมาๆไปบางทีผมก็เหมายาต้านเกล็ดเลือดเป็นยาละลายลิ่มเลือดอะไรไปเลยครับเพราะว่ามัน ผู้ป่วยฟังแล้วเข้าใจง่ายแต่จริงๆอ่ะ คลิปนี้ผมต้องขอแยกตามข้อเท็จจริงก็คือแยกเป็นยาต้านเกล็ดเลือดยาต้านการแข็งตัวของเลือดแล้วก็ยาสลายลิ่มเลือดนะครับ จะมาพูดถึงกลุ่มแรกคือยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยเราใช้ใน กรณีที่หลอดเลือดตามที่ต่างๆเกิดการอุดตันหรือเกิดการตีบขึ้นมานะครับ ยากลุ่มนี้ มันมีการกิน บางคนเนี่ยก็1ตัวครับบางคนก็มีการกิน2ตัวได้นะครับ คราวนี้ต้องพูดถึงผลดีผลเสียก่อนนะครับแน่นอนเมื่อเราทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวนะครับผลเสียก็คือโอกาสที่จะมี การเลือดออกตามที่ต่างๆก็จะสูงกว่าคนที่ทานยาแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีการต้านการทำงานของเกล็ดเลือดก็คือถ้าเลือดออกแล้วเนี่ยมันไม่ให้เกล็ดเลือดเนี่ยเข้าไปอุด ให้เลือดหยุดนะครับฉะนั้นเมื่อเกล็ดเลือดไม่ทำงาน เมื่อเกิดเลือดออกเลือดก็จะออกง่ายขึ้นนะครับคือตัวยาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เลือดออก แต่ถ้ามีเลือดออกเมื่อไหร่เนี่ย เลือดจะหยุดยากขึ้นนะครับ แล้วเรากินยา ต้านเกล็ดเลือด2ตัวกันทำไมนะครับโอเค เนื่องจากว่าในบางกรณีเนี่ยมันมีงานศึกษานะครับว่าการทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวเนี่ย กรณีนั้นๆเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการรักษาที่สูงกว่าความเสี่ยง มากๆนะครับและทำให้การรักษาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ จึงจำเป็นต้องทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวในสภาวะนั้นๆนะครับ แต่ผมต้องบอกกันว่าการรับประทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวในงานศึกษา ในบางสภาวะที่ผมพูดเนี่ย มันมักจะมีการกำหนดเวลาในการทานที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าทาน2ตัวไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็น สำหรับคุณหมอโรคหัวใจเนี่ยการที่เราใส่ขดลวด หรือบอลลูนที่หัวใจไปเนี่ย จำเป็นต้องทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวเป็นระยะเวลา1ปีนะครับแล้วถึงลดเหลือตัวเดียวนะครับ ตามการงานศึกษาที่ประสิทธิภาพในการที่จะควบคุมโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดดีกว่านะครับ หรือ ในกลุ่มที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยมีงานศึกษาว่า ถ้าเป็นหลอดเลือดสมองตีบ ที่มีความเสี่ยงสูงหรือในกลุ่มที่เป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราวแล้วมีความเสี่ยงที่จะเป็นซ้ำสูงเนี่ย การทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวเป็นเวลา3สัปดาห์นะครับจากนั้นลดเหลือตัวเดียวเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการรักษาสูงกว่านะครับหรือ ในภาวะ ที่เป็น สมองขาดเลือดจากหลอดเลือดแดงต้นคอ ตีบจัดตีบมากนะครับ การรับประทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวเป็นระยะเวลา1สัปดาห์แล้วค่อยลดเหลือตัวเดียวเนี่ย มีงานศึกษาว่าเกิดการเป็นซ้ำหรือมีการดีขึ้นของผู้ป่วย สมองขาดเลือดเนี่ย ได้ดีกว่า ทานตัวเดียวตลอดตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีกรอบระยะเวลาในการทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น1ปีนะครับหรือ3สัปดาห์หรือ1สัปดาห์แล้วแต่งานศึกษาใน ข้อบ่งชี้หรือในภาวะนั้นๆนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วกินไปเรื่อยๆได้ไหมนะครับ อย่างแรกก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีบางสภาวะจริงๆนะครับที่คุณหมอเนี่ยจำเป็นจะต้อง ให้ทาน2ตัวเนี่ยยาวนานกว่าปกติซึ่งค่อนข้างเป็นใช้คำว่า เป็นขึ้นอยู่กับภาวะของหรือ ปัจเจก ของคนไข้นั้นๆนะครับซึ่งมันก็มีแหละครับผมก็มีว่ามีการให้ยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวไปเรื่อยๆด้วยความจำเป็นด้วยสภาวะบางอย่างที่ต้องให้นานกว่าปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นค่อนข้างเป็นแล้วแต่ปัจเจกบุคคลแล้วแต่ข้อบ่งชี้นั้นๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า เจอว่าตนเอง รับประทานยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันจะมี ข้อเสียในเรื่องเลือดออกเนี่ยได้มากกว่าตัวเดียวนะครับ แต่ก็ต้อง ทบทวนต้องถามคุณหมออีกทีนึงว่าที่ต้องทาน2ตัวเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้เป็นพิเศษกว่าคนอื่นยังไงนะครับ แล้วผู้ป่วยที่ทานตัวเดียวก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับผู้ป่วยที่ทาน2ตัวนะครับเพราะว่า แต่ละคนที่คุณหมอเลือกใช้มันมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนนะครับว่าคนไหนต้อง1ตัวคนไหนต้อง2ตัวนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้แล้วก็น่าจะตอบคำถามผู้ป่วยที่หลายๆคนที่ถามมาครับว่า ทำไม ได้ยา2ตัวนะครับทำไมได้ยาแค่ตัวเดียวนะครับ ขอบคุณครับ